อานิสงส์ของการเดินจงกรม ภิกขุทั้งหลาย อานิสงส์ในการจงกรมห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือภิกขุผู้เดินจงกรม ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการปรารภความเพียร ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย อาหารที่กิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้มแล้ว ย่อมย่อยไปโดยดี สมาธิที่ได้เพราะการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อานิสงส์ในการเดินจงกรมห้าประการ อานิสงส์ของการเดินจงกรม ภิกขุทั้งหลาย อานิสงส์ในการจงกรมห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือภิกขุผู้เดินจงกรม ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการปรารภความเพียร ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย อาหารที่กิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้มแล้ว ย่อมย่อยไปโดยดี สมาธิที่ได้เพราะการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อานิสงส์ในการเดินจงกรมห้าประการ อานิสงส์ของการเดินจงกรม ภิกขุทั้งหลาย อานิสงส์ในการจงกรมห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือภิกขุผู้เดินจงกรม ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการปรารภความเพียร ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย อาหารที่กิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้มแล้ว ย่อมย่อยไปโดยดี สมาธิที่ได้เพราะการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อานิสงส์ในการเดินจงกรมห้าประการ อานิสงส์ของการเดินจงกรม ภิกขุทั้งหลาย อานิสงส์ในการจงกรมห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือภิกขุผู้เดินจงกรม ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการปรารภความเพียร ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย อาหารที่กิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้มแล้ว ย่อมย่อยไปโดยดี สมาธิที่ได้เพราะการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อานิสงส์ในการเดินจงกรมห้าประการ อานิสงส์ของการเดินจงกรม ภิกขุทั้งหลาย อานิสงส์ในการจงกรมห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือภิกขุผู้เดินจงกรม ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการปรารภความเพียร ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย อาหารที่กิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้มแล้ว ย่อมย่อยไปโดยดี สมาธิที่ได้เพราะการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อานิสงส์ในการเดินจงกรมห้าประการ